ก็จะมาวัดแขกกัน เพราะว่าขอวัดแขกเราได้ทุกรอบ
ถึงบอกว่าอยู่กรุงเทพแต่ก็นานๆทีจะได้มาวัด
เพราะเขาอยากจะโปรโมทให้คนไทยได้รู้เยอะขึ้นเกี่ยวกับงานอาร์ตนะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าตอนเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Starbucks Starbucks ตรงใกล้ๆวัดแขก วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอของช่องทำอะไร vlog ที่ไหนไป <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไร วันนี้เราจะไปอะไรบ้าง
ไปไหว้พระกินข้าวแล้วก็ไหว้พระ
ไหว้พระกินข้าวไหว้พระวันนี้วันสายบุญนะครับ เพราะวันนี้คือวันที่ สิบห้า August นะครับ กว่าจะได้ดูวิดีโอนี้คงไม่รู้เมื่อไหร่ แต่คือวันที่ สิบเจ็ด August จะเป็นผล A-level ออกของ Edexcel นะครับ ดังนั้นทุกคนก็ต้องมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนผลออกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลไปถึงคะแนนขนาดไหนนะครับ วันนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าผู้กล้าของวันนี้เราที่ไปทริป One Day in Bangkok มีใครกันบ้างนะครับ คนแรก
ฉันไม่อยากอยู่ในวิดีโอเธอแล้ว เธอไม่ยอมตัดต่อวิดีโอสักที วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปคุณเฉินกันนะคะ คุณเฉินอยู่ตรงข้ามค่ะ ไปถ่ายคุณเฉินเลยค่ะ
อันยอง <laughs> awkward เลย
ดูเล็บคนนี้เขาสวยมากเลยครับ
แทงไม่มันพิมพ์ไม่ได้เลยจริงๆ สวัสดีค่ะ ไอ จี V R A N N J ข้างๆคือ P A N P A N ตอนวันนี้นะคะก็จะมาวัดแขกกัน เพราะว่าขอวัดแขกเราได้ทุกรอบแนะนำให้ทุกคนไปจริง ถ้าสมมติว่าขอให้เขากลับมานี่ไม่ต้องพยายามดีกว่า ให้ปล่อยเขาไปให้เขาเจอคนดีๆ แล้วก็ตัวเองก็เจอคนดีๆเนาะไม่ได้พูดถึงใคร พูดถึงของไอพี่เสกพี่เสกพี่เสกถ้าอยากรู้ว่าพี่เสกคือใครนะคะ ปันปันเองพี่เสกหล่อไหมพี่เสกหล่อปะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะขอให้ได้มีแฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะมีในเร็วๆนี้ไหม
ตอนนี้นะครับเราไปไหว้ที่วัดแขกมาเรียบร้อยนะครับ
น่าเชื่อนะ
อย่างที่เห็นนะครับเขาก็จะเจิมมาให้เพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ไปไหว้วัดแขกง่ายมากเลยซื้อแบบถาดไหว้แล้วก็ไปไหว้ขอพรครับก็ หกสิบ บาทก็ได้แบบพวกผลไม้อะไรมาแล้วก็ไปไหว้ขอพรแล้วก็ให้ถาดเขาไป แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีมานะครับ มีคนวาด artwork สวยงามมากเลยครับ นี่คือใครอะ
ซี เอ็ม ซี ก็โอเคนะแบบดีกว่าปันปันอะ
ร้อนครับ
คุณปันปันครับ คุณไปเอา Starbucks หน่อยนะครับ โชว์ให้เห็นชื่อหน่อยดิ นี่ไงคุณปันปันสั่งอะไรไปก็ไม่รู้ เราก็ขึ้นมาบน Grab แล้วเรากำลังจะไปที่วัดอรุณใช่ไหมเฉินวัดอรุณเรากำลังจะที่วัดอรุณกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่วัดอรุณกันนะครับ ถึงบอกว่าอยู่กรุงเทพแต่ก็นานๆทีจะได้มาวัดคือวัดนี้จะมีแต่คนใส่ชุดไทยมา เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันนะครับ คือที่เรามาวัดอรุณนะครับก็คือเพราะว่าสถาปัตยกรรมของวัดอรุณสวยเนาะแต่ก็เพราะว่าเราอยากกินไอศครีมด้วยแต่ปัญหาคือ
เพราะมันมาบ่ายสามโมง ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบ
ใช่ครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบถ้าใครจะมาวัดอรุณนะครับและอยากกินไอศครีมนะครับก็อาจจะต้องดูเวลาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรานั่งเรือไปที่ไอคอนสยามตอนบ่ายโมงสี่สิบเรือเท่าไหร่นะสามสิบบาท เราขึ้นเรือเจ้าพระยามาแล้วนะครับมันมีหลายบริษัทอะออกจากที่วัดอรุณนะครับแล้วก็มีไปจอดท่าราชินีท่าราชวงศ์ไอคอนสยามสาทรเอเชียทีคมีหมดนะครับแต่ก็ต้องเลือกบริษัทดีๆเพราะแบบมันมีแบบหลายบริษัทมาแบบรอบบางครั้งรอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างเวลาไหนสะดวกก็เลือกดีๆนะครับเราอยู่ที่ร้านยูสุสุกี้นะครับมากินข้าวเที่ยงกัน
อ่าไม่รู้เหมือนกันครับก็เพื่อนเขาชวนมา <laughs> ไม่ได้บอกว่าทำอะไรก็แค่มามาคุยกันมาอัปเดต life story อ่าก็หวังว่าวันพฤหัสนี้จะได้ A star for maths and um, yeah I'll be going to U C L hopefully.
โสดค่ะ โสด โสด สวัสดีค่ะ โสดนะคะ จะไปเรียนต่อที่ ยู ซี แอล เอ นะคะ ใครอยู่ แอล เอ ก็มาหาได้นะคะ
แต่ผม ยู ซี แอล แต่ไม่มี A นะครับ
มีผัวแล้ว
เรียนเรียนอะไรดี ไม่อยากพูดอะเขิน <laughs> ก็ไม่อยากเรียนอะตอนเนี้ยเรียน econ ค่ะ
ตอนนี้เรานั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากไอคอนสยามเราจะไปที่ River City ก็แต่ก่อนเรือไอคอนสยามมันมีบริการไปที่ท่าเรือศรีพระยาฟรี แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าต้องเสียเงินหรือเปล่า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ที่ไหนเฉินต้องอธิบายอ่ะไม่เคยมาที่เนี่ย
เอ ที ที สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นที่ที่ปกติเขาเอางาน art มาจัดฟรี เพราะเขาอยากจะโปรโมทให้คนไทยได้รู้เยอะขึ้นเกี่ยวกับงาน art นะคะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปชมงานรอบๆที่นี่กันครับ เฉินนะครับเห็นภาพหนึ่งที่เฉินบอกว่าสวยต้องถามว่าทำไมถึงสวย
อย่างแรกคือสีดีมาก อย่างกิมมิคดีมาก อย่างที่สองคือเขาวาดตรงได้ยังไงไม่รู้
เมื่อกี้ก็จบจาก exhibition เราเดินมาแป๊บเดียวแล้วก็มาล้างฟิล์มกันที่ Photo Club นะครับล้างฟิล์มประจำที่นี่ง่ายรวดเร็วมาก ร้อยห้าสิบ บาท แล้วเขาก็จะสแกนส่งไปให้เลย
A few minutes later.
ไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน เราอยู่บนเรือเรากำลังจะนั่งกลับไปที่ไอคอนสยาม
คือเราข้ามไปข้ามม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 า
สวยต้องถ่ายเฉินเยอะ
ฮัลโหลค่ะโสดโปรจีบนะคะเอ้ยมีอย่างหนึ่งนะคะ อยากฝากบอกคุณแอนนา หรือว่าคนที่ดูคลิปอยู่นะคะว่าเจอกันนะคะ
หลังจากเมื่อกี้เราไปเที่ยวรอบกรุงเทพมาตอนเช้าเราเริ่มที่วัดแขกแล้วตอนนั้นเราไปที่วัดอรุณมากินข้าวที่ไอคอนสยาม แล้วก็ไปตรงแถว River City ไปงานอาร์ตทุกอย่างมา เรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ไอคอนสยามอีกรอบหนึ่งเรามาดูหนังหนังเรื่อง Long Live Love วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับทริปเที่ยวกรุงเทพหนึ่งวันช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทำอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี vlog ที่ไหนมาให้ดูอีกเยอะๆแน่นอนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ฮัลโหล สรุปเดี๋ยวไอ้กิน เดี๋ยวไอ้ดูดอันเนี้ยระวังนะ North and East คนข้างๆเราเขาดูเรื่องที่ไอชอบอยู่
อะไรนะ